สวัสดีครับ ก็มาพบกันในคลิปที่ 2 นะครับ ผมแจ็คราเมศนะครับ Facebook แจ็คราเมศ วันนี้เราจะมา ดูวิธีนะครับการแต่งภาพคู่บ่าวสาวนะครับ ให้สวยเนียนมาเป็นธรรมชาตินะครับ โดยที่เราจะใช้เครื่องมืออยู่ 2 ตัวนะครับ คือ Spot Healing Brush นะครับ กับ Healing Brush Tool ธรรมดานะครับ แล้วก็ใช้วิธีการ Dodge and Burn แบบง่ายๆนะครับ เพื่อให้ผิวเนียนดูเป็นธรรมชาตินะครับ ขั้นแรกเรามาดูก่อนนะครับว่า ริ้วรอยของ ภาพนี้นะครับ ของคู่บ่าวสาวคู่นี้นะครับ มีตรงไหนบ้างนะครับ ผมได้เตรียมทำไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นวงสีแดงๆที่เราเห็นนะครับ ก็คือจะมีที่หน้าผากที่จมูกที่แก้มนะครับ แล้วก็ที่หางตานะครับของเจ้าสาว แล้วก็สำหรับเจ้าบ่าวก็จะมีใต้ตานะครับ มีที่จมูก มีที่คางนะครับ คิ้วนะครับ แถวหน้าผากนะครับ แล้วก็หัวสิวต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มทำกันเลยนะครับ วันนี้นะครับ อย่างที่ผมได้ เรียนให้ทราบล่วงหน้านะครับ ก็คือว่าเราจะมี Spot Healing Brush นะครับ หลายๆท่านคงได้ทดลองใช้ดูแล้วนะครับ มีอีกตัวหนึ่ง Healing Brush Tool นะครับ เราก็ถ้าเราจะนำมันมาใช้นะครับ เราก็จะเซตค่าเหมือนกันนะครับ กับ Spot Healing Brush นะครับ ก็คือ Hardness นะครับ ตั้งค่าไว้ประมาณ 80-100 นะครับ Spacing ก็อยู่ที่ประมาณ 20-30 นะครับ ส่วนขนาดก็คือตามที่เราจะใช้นะครับในการเก็บรายละเอียดตรงจุดนั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูตรงนี้นะครับ เวลาจะใช้ให้เลือก all layer นะครับ แล้วก็เลือกติ๊กว่าเราจะอะไรหรือไม่อะไรก็ได้นะครับ ทีนี้วิธีการทำนะครับ ก็เราก็ ทำ layer เปล่าขึ้นมา 2 อันนะครับ เหตุผลว่าทำไมผมถึงทำบน layer เปล่านะครับ เราสังเกตดูตัวเลขทางมุมซ้ายมือนะครับ ตอนนี้เป็น มีทั้งหมด3 layer แต่ว่าขนาดของมันนะครับ ก็ยังเป็น 18.4 เมกนะครับ ไฟล์ Original อันนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ 18.4 เมก พอเราก๊อป2 layer ขึ้นมานะครับ ขนาดก็ยังอยู่เท่าเดิม แต่ทีนี้ถ้าผมทำ Ctrl J ขึ้นมาหรือว่า Background Copy ขึ้นมา 2 ครั้งนะครับ ขนาดของไฟล์ก็จะเปลี่ยนไปเป็น 55.1 เมกนะครับ ซึ่งมันทำให้ไฟล์ใหญ่โดยไม่จำเป็น พอเวลาเราทำงานไปนานๆเข้านานๆเข้าหลายๆ layer นะครับ มันก็จะทำให้คอม hang นะครับ เครื่องมันก็จะหนัก นะครับ บางครั้งทำให้เราคอมเรา hang หรือไม่ก็ มันก็จะมาขึ้นว่า scratch disk full ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำบน layer เปล่านะครับ การงานต่างๆของเราก็จะง่ายขึ้น ทีนี้เราก็ตั้งชื่อ layer ไว้นะครับ เจ้าสาวนะครับ กับเจ้าบ่าว เพื่อที่ เราทำ2 layer เวลาเราปรับลดอะไรนะครับ หรือผิดพลาดตรงไหนเนี่ย เราก็สามารถที่จะกลับไปแค่แก้ที่ layer นั้นๆได้ นะครับ อันแรกเลยเราก็มาใช้ Spot Healing Brush นะครับ เพื่อช่วยในการกลบผิวนะครับ กลบริ้วรอยต่างๆนะครับ บนหน้าเจ้าสาวนะครับ เก็บแบบง่ายๆนะครับ ไฝเราก็คงไว้นะครับ ถ้าเราทำพลาดนะครับ ก็ให้กด Ctrl Z นะครับ หรือว่าถ้าจะถอยหลังไปหลายๆทีก็กด Ctrl Alternate Z นะครับ มันก็จะย้อนหลังกลับไปให้เรานะครับ เราก็เก็บในบริเวณที่เป็นที่กว้างๆก่อนนะครับ เพื่อให้ริ้วรอยหมดไป ครับใครมีภาพคู่บ่าวสาวนะครับ ก็เอามาลองทำกันดูได้นะครับทำไปพร้อมๆกันนะครับ จะได้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ทีนี้ตรงจุดนี้นะครับ พอเราใช้ Spot Healing Brush นะครับ ถ้าวงใหญ่ไปบางทีอาจจะไม่ได้ผลนะครับ อาจจะต้องย่อให้เล็กลง เพราะว่ามันไปวิเคราะห์ผิวนะครับ ส่วนอื่นๆที่มีสีดำสีเข้มเข้ามานะครับ ก็เลยทำให้มีสีดำติดเข้ามา งั้นถ้าเราย่อแปรงลงซะนะครับ มันก็จะง่ายขึ้นในการทำงาน ยิ่งเราย่อได้เล็กเท่าไหร่นะครับ การย่อแปรงนะครับ ให้กด ตรงบอใบไม้กับลอลิงนะครับ บอใบไม้ก็คือการขยายแปรง นะครับ ขอโทษทีครับ การบอใบไม้คือทำให้แปรงเล็กลงนะครับ ส่วนลอลิงก็คือจะทำให้แปรงนั้นใหญ่ขึ้น มันก็คือเครื่องหมายบนคีย์บอร์ดก็คืออยู่ตรงเครื่องหมายวงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะครับ ทีนี้พอเราเล็กแล้วเราก็จะเก็บอะไรต่างๆได้ง่ายขึ้นนะครับ มันก็จะไม่ไปติด ส่วนอื่นๆมา ครับลบให้จางลงนะครับ หรือว่าหายไป เห็นไหมครับ ก็หายไปได้อย่างง่ายๆ แล้วก็เอา รอยนะครับ ออกไปซะนะครับ รอย บางจุดนะครับ บนผิวหนัง สามารถที่จะหายไปได้แบบง่ายๆนะครับ สำหรับเมาส์นะครับที่จะใช้นะครับ ก็ เราก็สามารถใช้เมาส์ธรรมดาได้นะครับยังไม่จำเป็นต้องไปซื้อเมาส์ปากกานะครับ ให้เปลืองเงิน นะครับ เพียงแต่ว่าเราเข้าไปตั้งเมาส์นะครับ ให้ช้าที่สุดนะครับ เวลาเราลาก นะครับ มันจะได้ทำงานได้ง่ายขึ้น นะครับ เข้าไปเซตที่ Control Panel นะครับ แล้วก็เข้าไปเซตที่เมาส์นะครับ เลือก Slow นะครับ เลือก Slow ให้มากที่สุดนะครับ ทีนี้ผมเปลี่ยนมาใช้ นะครับ Healing Brush นะครับ ก็การใช้ Healing Brush ก็คือว่าเราต้องกด Alternate นะครับ เพื่อที่จะ sampling เนื้อในจุดที่เราต้องการก่อนนะครับ ผมก็ sampling ไปละนะครับ แล้วก็ลอง กลบดูนะครับ กลบเนื้อบริเวณรอบๆนะครับ บางทีถ้าเรากลบไม่ดีนะครับ มันก็อาจจะด่างได้นะครับ ฉะนั้นเราอาจจะกลบซ้ำ นะครับ เพื่อให้ริ้วรอยจางลง นะครับ ถ้าเล็กไปนะครับ ก็ขยายให้มันใหญ่ขึ้น พอประมาณนะครับ ถ้ามากไปนะครับก็อาจจะลดลงมานิดนึงนะครับ ประมาณสัก 70-80 นะครับ ก็ถอยหลังมาดูนะครับ ถ้าลบไม่เนียนนะครับ ก็ยังไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าเรายังมีวิธีการอื่นๆนะครับ ที่จะช่วย นะครับ ในการที่จะช่วยกลบ ผิวนะครับ เพื่อให้ดูเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับ ผมก็ยังคงความเป็นธรรมชาติเอาไว้นะครับ สำหรับเจ้าสาวนะครับ อันนี้เราก็สามารถที่จะใช้การลากช่วยได้นะครับ หรือว่า คลิกเพื่อ sample เนื้อนะครับ แล้วก็มากลบในจุดที่เราต้องการ ถอยหลังมาดูนิดนึงนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ อาจจะเก็บรายละเอียดอีกเล็กน้อยนะครับ โอเคครับสำหรับเจ้าสาวตอนนี้ผมคิดว่าพอแล้ว ผมก็จะมาทำที่เจ้าบ่าวนะครับ เราใช้ ตัว Healing Brush Tool ธรรมดานะครับ ที่ไม่ใช่ Spot แล้วก็ลองคลิกดูนะครับ แล้วก็ลอง เก็บดูนะครับ ว่าเก็บได้ไหมนะครับ ดูแล้วเป็นธรรมชาติไหมสำหรับใต้ตาเนี่ยนะครับ บางท่านอาจจะคิดว่ายิ่งเก็บมากเท่าไหร่ยิ่งดีแต่จริงๆแล้วนะครับมันอาจจะทำให้ภาพออกมาดูไม่ค่อยเป็นธรรมชาติก็ได้นะครับ เพราะว่าคงไม่มีมนุษย์คนไหนนะครับ ที่ไม่มีใต้ตาเลยนะครับ ยกเว้นเด็ก ดังนั้นเราก็พยายาม เก็บให้มันจางลงนะครับ เอาแค่มันจางลงนะครับ ไม่ต้องถึงกับหายไปนะครับ ประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็พอนะครับ แล้วก็มาเก็บอีกข้างหนึ่งนะครับ มันก็จะลดให้เราอัตโนมัติใน layer นี้ นะครับ เราไม่ต้องถึงกับเก็บให้เรียบเนียนกริบไปเลยนะครับ เพราะว่าเป็นไปไม่ได้ที่มนุษย์คนไหนนะครับ จะไม่มีใต้ตาเลยนะครับ นี่เราทำพลาดไปนะครับ ถ้าไปลากยาวนะครับ มันก็จะไปโดน เนื้อส่วนอื่นๆด้วยนะครับ แล้วก็ย่อแปรงลงนะครับ เพื่อที่จะเก็บ ให้เป็นธรรมชาติที่สุดนะครับ แล้วก็อย่าให้เนื้อมันด่างนะครับ ถ้าด่างเราก็พยายามกลบมันซะ ครับ โอเคครับ ผมอาจจะทำ layer ขึ้นมาเปล่าขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ เพื่อที่เราจะเก็บในบางจุดให้เนียน 100% นะครับ ใช้ Spot Healing Brush นะครับ ก็เหมือนกับไม่เคยมีสิว ไม่เคยมีไฝอะไรเกิดขึ้นมาเลย นะครับ ในชีวิต ตอนนี้หน้าผากนะครับ เราสามารถที่จะใช้ การลากนะครับ หรือการเก็บแบบเร็วๆได้เลยนะครับ ด้วย Content Aware ของ Photoshop นะครับ เราลองลากในบางจุดดูนะครับ ก็ปรับ หัวแปรงนะครับ ให้เหมาะสมกับพื้นที่ที่เราต้องการนะครับ มันก็จะสามารถช่วย นะครับ เกลี่ยเนื้อผิวให้เราได้นะครับ ข้างหัวแปรงใหญ่ไปนะครับ ก็จะไปลากเนื้อ ส่วนอื่นมาด้วยนะครับ อย่างที่ผมบอก ฉะนั้นพยายามเก็บ ง่ายๆสั้นๆนะครับ ลากสั้นๆ โอเคครับ ทีนี้ เราได้เก็บในส่วนที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็มาเช็คดูนะครับ เจ้าสาวเป็นยังไงนะครับ ริ้วรอยตรงจมูกหายไปนะครับ ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นตรงส่วนนี้นะครับ ตรงหางตาก็ดูจางลงนะครับ พวกริ้วรอยต่างๆก็หายไปแล้วนะครับ ทีนี้ตรงไหนที่ยังโผล่มาอยู่นะครับ เราก็ใช้ Content Aware นะครับ เข้าไปช่วยได้ ไฝเราคงไว้นะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการที่จะช่วยทำให้ผิว ดูเนียนใสสวยขึ้นนะครับ เราก็จะทำวิธีการที่เรียกว่า Dodge and Burn นะครับ ขั้นแรกก็คือทำ layer เปล่าขึ้นมาอันหนึ่งอีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปที่คำสั่ง edit fill นะครับ แล้วก็เลือก 50% gray นะครับ ก็คือจะทำให้ภาพนี้ไปเป็นสีเทานะครับ แล้วก็ เปลี่ยนเป็น soft light นะครับ เหตุผลที่ทำเป็นสีเทาก็คือว่าเวลาเราทาหรือ paint อะไรลงไปเนี่ย มันจะทำให้เราเห็นชัดขึ้นนะครับ แต่ขณะเดียวกัน เราก็สามารถที่จะทำบน layer เปล่าได้เช่นกัน แต่ว่าการทำบน layer สีเทาเนี่ย มันจะช่วยเราได้ง่ายขึ้นในเวลา paint นะครับ เสร็จแล้วเข้ามาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เป็นสีขาวกับสีดำนะครับ ข้างหน้า foreground color นะครับ ให้เป็นสีขาวนะครับ background ให้เป็นสีดำนะครับ เลือกขาวกับดำนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง paint ให้ดู ครับ เลือกแปรงธรรมดานะครับ ขอบแปรงนะครับ ไปอยู่ที่0นะครับ ไซส์ก็เลือกพอประมาณนะครับ opacity นะครับ เลือกไว้ที่100 ส่วน flow นะครับ ให้ลดลงเหลือ3นะครับ เสร็จแล้วเราก็ลอง paint ดูนะครับ ลองทาดู ลองระบายลงไปดูนะครับ ในจุดที่เราต้องการนะครับ ต้องการอยากให้มันดู จางลงนะครับ หรือดู ผ่องขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ มันจะค่อยๆจางหายไป มันจะเป็นการช่วยลบแบบหนึ่งนะครับ ไม่ให้ผิดธรรมชาติมากนัก ช่วยกลบนะครับ ที่เรา ทำไปไม่ค่อยเนียน ทีนี้มาดูนะครับ ว่าสีเทามีประโยชน์ยังไงนะครับ เห็นไหมครับ เรารู้ได้ว่าเราสามารถเพ้นท์ลงไปตรงไหน นะครับ งั้นเดี๋ยวเราจะใช้สีขาวนะครับ เพ้นท์ก่อน เพ้นท์ในจุดที่เราต้องการก่อนนะครับ เห็นไหมครับ มันจะค่อยๆเปลี่ยนนะครับ ก็เพ้นท์ไปนะครับ ค่อยๆถูไปนะครับ ถูไปจนเราพอใจ จนเราเห็นว่าผิวมันดู ใสขึ้น ดูเนียนขึ้น ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ อาจจะ เพิ่มขนาดแปรงนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะกินพื้นที่เยอะๆขึ้น นะครับ ตรงหน้าเนี่ย ครับ ทีนี้หน้าได้แล้วนะครับ ก็ลงมาที่คอ หน้ากับคอนะครับ แล้วก็ตัว ไม่ควรจะเท่ากันมากนะครับ ถ้าเราเห็นนะครับ บางรูป เอ๊ะ หน้ากับตัวทำไม ทำออกมาแล้วดูเนียนเท่ากันเลยนะครับ ก็ มันจะดูตลกนะครับ ถ้าหน้ากับตัว แล้วก็คอนะครับ ทั้งภาพดูเท่ากันหมดเลยนะครับ มันเป็นไปไม่ได้ครับในความเป็นจริงที่ หน้ากับตัวนะครับ จะดูเท่ากันนะครับ แล้วก็เพ้นไปพอประมาณนะครับ เห็นไหมครับ ตรงจมูกนี้เราอาจจะให้ดูโด่งขึ้นนะครับ ก็ไล่ไปนะครับ ไล่แปรงไป นี่ปรับแปรงนะครับ ให้เล็กลงนะครับ เพื่อที่จะทำให้ฟันขาวขึ้นนะครับ ทำให้ตาสว่างขึ้นนะครับ ตาขาวก็ดูสว่างขึ้น ตาดำก็ดูมีแววตามากขึ้น นะครับ เราลองกดดูนะครับ เปิดปิดตา ทีนี้มันมีทริคของการเพ้นท์อยู่หน่อยนะครับ ถ้าเราจะดูนะครับ ผมจะทำให้ เวลาเราเพ้นท์นะครับ เราจะแบ่งโซนออกเป็น3โซน นะครับ ก็คือโซนแก้มนะครับ โซนคางนะครับ แล้วก็โซนหน้าผาก เราจะไม่ทำให้มันเท่ากันนะครับ โซนที่เนียนนะครับ โซนที่มีน้ำหนักเยอะ ก็ควรจะเป็นโซนแก้มนะครับ เพราะคนจะเห็น แก้มเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็คางนะครับ ก็จะลงมาคางกับหน้าผากนี่สามารถทำให้ดูเท่ากันได้ นะครับ เพราะว่ามันอยู่ในระดับเดียวกันนะครับ แล้วก็ใต้จมูก นะครับ เราลองมาดูนะครับ เห็นไหมครับเนื้อที่เรา ทำการกลบไปนะครับ โอเคนะครับ เจ้าสาวผมพอละ ทีนี้เราลองมาดูเจ้าบ่าวนะครับ เราก็ทำขึ้นมาอีก1 layer นะครับ ใส่ layer เทาเข้าไปอีก1 layer นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น soft light นะครับ ทีนี้เจ้าบ่าวนะครับ เวลาเราทำเนี่ย เราจะไม่ทำให้หน้าเนียนผ่องเท่าเจ้าสาวนะครับ เพราะว่ารูปของผู้ชายนะครับ พี่ตุ้ยของเราเนี่ยนะครับ ถ้าเราทำไปแล้วนะครับ เจ้าบ่าว นะครับ เจ้าบ่าวหน้าเนียนหรือผ่องเท่าเจ้าสาวเนี่ย ผมว่าคนก็มองดูว่าแปลกๆ เพราะฉะนั้นเราก็ถูไปพอประมาณนะครับ เอาแค่บางๆ นะครับ ให้ดูผ่องใสขึ้นมาก็พอละ นะครับ ถูหน้าแล้วก็อย่าลืมถูคอด้วยนะครับ ไม่ใช่หน้าขาวนะครับ หน้าขาวเนียนผ่องเลย แต่คอดำปีเลยนะครับ โอเคนะครับ ผมพอละ นะครับ เจ้าสาวตอนนี้ผ่องพอประมาณนะครับ เรากลับไปที่ layer เจ้าสาวนะครับ เปลี่ยนสีขาวเป็นสีดำด้วยการ Ctrl X นะครับ เพื่อที่ว่า เราจะทำให้ภาพนี้ดูมีแสงเงามากขึ้น เราใช้สีดำนะครับ ทาลงไปในจุดที่เป็นสีดำก่อนอย่างเช่นคิ้วนะครับ ตานะครับ ขอบตาบนล่างนะครับ เขียนอายไลเนอร์ให้เจ้าสาวนะครับ แล้วก็เปลือกตา ครับทำอายแชโดว์ เพราะว่า หน้านี้มีเครื่องสำอางอยู่นะครับ มีรอยของเครื่องสำอางอยู่ แล้วก็แค่เพิ่มขึ้นไปให้ดู มีน้ำหนักมากขึ้นนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูนะครับ ตรงแก้มนะครับ แก้มมีรอยของ blush on อยู่นะครับ ฉะนั้นเราก็ถูไปพอประมาณ พอให้มันขึ้นนะครับ ถ้ามันแรงไปนะครับ บางครั้งเราก็กด X นะครับ แล้วก็ใช้สีขาวกลับมากลบได้ นะครับ อาจจะเพิ่มน้ำหนักเข้าไปอีกหน่อยนะครับ วงหน้านะครับ เพื่อให้ภาพดูมีแสงเงามากขึ้นนะครับ ใช้สีดำถู ถูลงไปนะครับ เงาของจมูกนะครับ เราก็สามารถที่จะเช็คได้นะครับ เช็คจาก layer สีเทาได้นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคครับทีนี้เราก็กลับไปที่เจ้าบ่าวนะครับ เราก็จะเพิ่มความแมนให้เจ้าบ่าวมากขึ้นนะครับ มีความคมเข้มมากขึ้นนะครับ รอบๆวงหน้านะครับ ที่คิ้วนะครับ ที่คิ้ว ซูมเข้าไปนะครับ ระบายคิ้วให้ดำเข้มนะครับ แต่ว่าขอบตาไม่ต้องเยอะนะครับ เส้นตา นะครับ แล้วก็มี ลายของ ลายเครานะครับอาจจะ ระบายเพิ่มเพื่อให้ดู เข้มนิดนึงนะครับคงความแมนไว้นะครับตัวผิวนะครับเราจะสีดำลงไปผสม นิดนึงนะครับ เพื่อให้เนื้อผิวดูมีแสงเงามากขึ้นนะครับ ให้หล่อแบบเป็นแมนไว้นะครับ ไม่ใช่ดูแล้วโอ้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ หน้าเนียนเท่ากันเลยนะครับไม่รู้ใครเป็นเจ้าบ่าวใครเป็นเจ้าสาวเลยนะครับ เจ้าบ่าวของเรานี่ โครงหน้าเหมือนพี่ตุ้ยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้ดูแมนๆหล่อๆไว้นะครับ นะฮะ ทีนี้เจ้าสาวถ้าเราดูแล้วสีขาวอาจจะผ่องเกินนะครับ เราก็มาลด opacity นิดหนึ่งนะครับ ลองลากมาจนสุด นะครับ แล้วก็ดึงกลับไปนะครับ ประมาณสัก 70-80% เห็นไหมครับแค่นี้เราก็จะได้ภาพนะครับที่ดูเป็นธรรมชาติ มากขึ้นนะครับ เราลองเช็คด้วยการปิดแต่ละ layer นะครับ รูปเจ้าสาวนะครับดูมีแสงเงานะครับถ้าปิดนะครับ ก็จะดู ผิวดูธรรมดามีริ้วรอยนะครับ ปิดเจ้าบ่าวนะครับ ปิดเจ้าสาวนะครับ ปิด layer ทั้งหมดดูเทียบกับภาพต้นฉบับนะครับ เห็นไหมครับ เราเช็คอีกทีนะครับว่าเรากลบ อะไรไปนะครับ แล้วก็ในแต่ละ layer ที่เราทำ ครับ ก็นะครับ ถ้าเราใส่ใจภาพนะครับ สักประมาณ 10 นาที 15 นาทีนะครับต่อภาพเราก็จะได้ภาพที่ ดูดีมากขึ้นนะครับสำหรับลูกค้าของเรานะครับ ผมก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านได้นะครับในการแต่งภาพเจ้าบ่าวเจ้าสาวติดหน้างานนะครับ ภาพที่แต่งแล้วนะครับย่อมดูดีกว่าภาพที่ไม่แต่งแน่นอนครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็รวม layer ซะ นะครับ Flatten Image นะครับ หรือจะ Merge Layer ก็ได้ แล้วก็ทำการเซฟครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ คราวหน้าผมจะนำเสนอในเรื่องของคลิป ในเรื่อง Lightroom ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ